สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมาสอนวิธีลงระบบ นะครับ สอนวิธีการติดตั้งระบบแล้วก็วิธีการใช้ระบบ ระบบชื่อระบบเนี่ยก็คือจัดเก็บข้อมูลการอบรมของพนักงานนะครับ อย่างแรกโหลดไฟล์มาจะได้ไฟล์ชื่อว่า training นะครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วเลือกแตกไฟล์ออกมาครับ extract to training นะครับ ตรงนี้ พอแตกไฟล์เสร็จแล้วครับ ก็จะได้ไฟล์ โปรเจกต์ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วให้เราเข้าที่ Google นะครับ โหลดโปรแกรมชื่อว่า XAMPP นะครับ หรือ XAMPP นะครับ XAMPP เข้า Google กดอันแรกเลยครับ เสร็จแล้วเราก็ดาวน์โหลดครับ อันนี้เลย นี่ครับ XAMPP หรือ XAMPP นะครับ for Windows เวอร์ชันก็ ไม่ต้องสนใจเวอร์ชันนะ มันจะอัปเดตไปตามเวลานะครับ ในคลิปนี้เวอร์ชัน เจ็ดจุดสี่จุดสิบ เจ็ดจุดสี่จุดสิบ แต่ตอนที่โหลดอาจจะเป็น เจ็ดจุดห้า ก็ได้นะครับ ก็ว่ากันไปก็กดโหลดเลย แต่ขอให้เป็นเวอร์ชันเจ็ด แค่นั้นเอง เสร็จแล้วกดบันทึกไฟล์ พอเสร็จเราเสร็จแล้วก็ติดตั้งนะครับ ไปที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดแล้วก็กดติดตั้ง วิธีตั้งง่ายมากนะครับ ก็คือ อย่างแรกนะครับ เราต้องเคลียร์เครื่องก่อนนะครับ ไม่มีไม่มีพวก XAMPP ตัวอื่นนะครับ ถ้ามีอื่นก็ลบทิ้ง หรือว่ามี X X Xserve นะครับ ถ้ามี AppServ อยู่ก็ลบทิ้ง พอมาแล้วนะครับ ถ้าไม่เคยติดตั้งเลยก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็มาที่ Setup กด Next ก็ Next เรื่อยๆครับ จนกว่าจะโหลดเสร็จก็ Next ไปอย่างเดียว ไม่ต้องสนใจ Next พอโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปที่ ไดรฟ์ C ก็จะเจอ XAMPP เห็นไหมครับ เจอ XAMPP หรือ XAMPP นะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็เลือก htdoc เปิดไฟล์ training นะครับ นี่ไฟล์ training ตรงนี้ ตัวระบบอยู่ที่ for use นะครับ อยู่ที่ for use ให้เราเอา training ทั้งหมดอะวางเข้าไปนะครับ จะเปลี่ยนเป็น training สามแล้วกันนะครับ training สาม copy ก็ได้นะครับ แล้วก็มาวางที่ XAMPP นะครับ ไดรฟ์ C XAMPP แล้วก็ htdoc เอามาวาง ก็คลิกขวาว่างๆนะครับ แล้วกดวาง ครับตอนนี้ไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ง่ายๆ พอเอาไฟล์ลงเสร็จแล้วก็ ไปที่ เบราว์เซอร์ครับ พิมพ์ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง พิมพ์แค่นี้แหละ เสร็จแล้วไปที่ php mysadmin ตรงนี้ สร้างฐานข้อมูล ฐานข้อมูลก็ไปที่ Database ตรงนี้ให้เราปรับให้เป็น มันจะเป็น ยู ที เอฟ แปด เอ็ม บี สี่ General ซี ไอ ใช่ไหม มันอยู่แถวนี้แหละ ให้เราขึ้นมานิดนึงฮะ เปลี่ยนเป็น ยู ที เอฟ แปด General ซี ไอ Database อาจจะชื่ออะไร Training สาม อะไรแบบนี้แล้วแต่เราจะตั้งโอเคไหมแล้วแต่เราจะตั้ง กด create ก็ได้ชื่อว่า training สาม ขึ้นมา เสร็จแล้วมา import นะ import import database ใส่ มาที่ไฟล์ ไฟล์ ไฟล์ของเรา ที่ htdoc นี่ตรงนี้ training สาม แล้วก็ไปที่ database ไฟล์ training เห็นไหมโยนเลย โยนใส่ เห็นไหมพอโยนจะเป็นสีเทาๆ โยนใส่ มันจะขึ้นอัปโหลดตรงนี้ เราจะขึ้น success ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดที่รูปบ้านทีหนึ่ง หรือว่ากด refresh ทีหนึ่งก็ได้ กด เอฟ ห้า ก็ได้ refresh ก็เจอ training สาม นี่คือฐานข้อมูล พอเสร็จแล้วเราก็เรียกเว็บพิมพ์ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง เรียกเว็บมา คราวนี้ไปที่ path เว็บ ก็คือ training สาม training สาม แล้วก็ for use แล้วก็พิมพ์ตามนี้ T R A I N training สาม แล้วก็ slash for use แล้วกด enter เห็นไหมก็จะเข้า เข้าหน้าหน้า login อีกรอบนึงนะ กด enter ปุ๊บมันจะเข้าหน้า login คราวนี้ไปเปลี่ยน database ก่อน ให้เรามาที่ training สาม เสร็จแล้วจะมีไฟล์คำว่า php ให้เรียกคำว่า connect เปิดโปรแกรม editor อะไรก็ได้นะ Notepad Edit Plus วี เอส Code ก็ได้ เปิดขึ้นมา เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น training สาม แล้วกด save ให้เราเปลี่ยนไปตาม database ที่เราสร้าง เราสร้าง database ชื่อว่าอะไรให้มาเปลี่ยนชื่อตรงนี้ โอเคนะ แล้วก็กด Ctrl S save แล้วก็ปิดไป คราวนี้มาดูการใช้งาน ก็เข้าสู่ระบบแอดมิน รหัสผ่าน หนึ่งสองสาม ก็เข้ามา อันนี้แอดมินเข้ามาเรียบร้อยแล้ว คราวนี้มาที่ข้อมูลพนักงาน อ่า ข้อมูลพนักงาน หน้าข้อมูลพนักงานเราก็สามารถเพิ่มพนักงานใหม่ได้ ผู้ดูแลระบบไม่สามารถลบได้ โอเคไหม ไม่สามารถลบได้ ถ้าลบ ถ้าลบผู้ดูแลระบบได้ แล้วใครจะมาดูแลดูแลระบบ ถูกไหม นี่เห็นไหมพนักงานก็กดลบได้ กดถังขยะก็กดลบไปเลย มันก็จะหายไป ก็จะมีดูได้เห็นไหม ดูได้ อ่า ดูได้ แล้วก็กด edit ได้ เห็นไหมรูปดินสอ สีเหลืองเนี่ยก็คือ edit คราวนี้เรามาเพิ่มพนักงานใหม่กัน อ่า ทำเป็นขั้นตอนนะครับ ชื่อพนักงาน ศูนย์ศูนย์สามหนึ่งหก แล้วกันนะครับ ชื่อพนักงานชื่อคนไทย จริงนะ ชื่อภาษาอังกฤษ อ่า เขียนไปคนไทยจริงนะ เข้าไปนะครับ ฝ่ายนะครับ แล้วแต่ที่แล้วแต่เราจะกรอกนะ ฝ่ายอะไร แผนกอะไร ตำแหน่งอะไรนะครับ ก็กรอกลงไป ชื่อผู้ใช้งาน อาจจะเป็นชื่อเดียวกับรหัสพนักงานเลยก็ได้ รหัสผ่านก็ หนึ่งสองสามสี่ อ่าแล้วกัน บทบาทการใช้งานนะครับ เป็นผู้ดูแลระบบ หรือว่าเป็นผู้ใช้งาน ก็พูดง่ายสามารถเพิ่มแอดมินได้นะครับ อันนี้เป็นผู้ใช้งาน ก็คือเป็นพนักงานนั่นแหละ ก็กดบันทึก เพิ่มข้อมูลสำเร็จ เห็นไหมครับ เข้ามาเรียบร้อยแล้ว ต่อมาหลักสูตรอบรมถูกไหมครับ เราก็ต้องสร้างข้อมูลหลักสูตรขึ้นมาก่อน ข้อมูลหลักสูตรก็เหมือนกันนะครับ ก็ดูแก้ไขแล้วก็ลบทิ้งได้ ตอนนี้เรามาเพิ่มหลักสูตรนะครับ เพิ่มหลักสูตร เราเพิ่มหลักสูตรนะครับ ก็พิมพ์รหัสหลักสูตรลงไปครับ ชื่อหลักสูตร นี่ครับ เราก็พิมพ์ชื่อหลักสูตรไป รายละเอียดหลักสูตรเราก็ใส่ลงไปครับ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ อ่า ชื่อสถานที่นะครับ อ่า ไปอบรมที่ไหนนะครับ วันที่ครับ วันที่เราเป็นแบบกรอกนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสาม อย่างเงี้ย หรือถ้าเป็นวันเดียวแล้วก็ใส่วันที่ ยี่สิบ ออกไป แต่ถ้าเป็นหลายวันก็ใส่อย่างนี้ลงไป ก็เป็นแบบ manual เวลาก็เป็นแบบ manual นะครับ เวลามันอาจจะไม่แน่นอนนะเป็น manual ลงไป ชื่อวิทยากรชื่ออะไรก็กรอกลงไปครับ สถานะนะครับ เป็นแบบรออบรมหรือว่าอบรมเสร็จแล้ว ส่วนใหญ่ก็เป็นอบรมเสร็จแล้วครับ อ่าเขาเลิกอบรมเสร็จแล้ว กดบันทึก เห็นไหมครับ ก็จะได้หลักสูตรมา เห็นไหมครับ คราวนี้ก็ผู้เข้ารับการอบรม อันนี้เป็นของแอดมินนะ แอดมินเป็นคนทำ ก็เพิ่มนะครับ เพิ่มว่าพนักงานรหัสนี้นะครับ ศูนย์ศูนย์สามหนึ่งหก คนไทยจริงนะ ได้อบรมความปลอดภัยชิ้นส่วนไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็อัปโหลดไฟล์ครับ ก็เป็นอาจจะเป็นใบ cert หรือเป็นอะไรก็ได้นะครับ อัปโหลดเข้าไป นี่อัปโหลดเรียบร้อยนะครับ กดบันทึก คราวนี้เราก็วิวดูครับ มาที่ข้อมูลพนักงานก็ได้ แล้วลองวิวดู เห็นไหมครับ ก็จะมีชื่ออบรมนะครับ หลักสูตรการอบรม อบรมเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรามาเข้า user ของพนักงานบ้างนะครับ ก็ ศูนย์ศูนย์สามหนึ่งหก ถูกไหมครับ แล้วก็ หนึ่งสองสามสี่ ที่เราสร้างไว้ ก็ล็อกอินเข้ามานะครับ นี่ครับ ก็จะเห็น user ของตัวเองถูกไหมครับ ชื่ออะไร รหัสอะไร ฝ่ายอะไร แผนกอะไร ตำแหน่งอะไร ที่แอดมินเป็นคนสร้างขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็สามารถแก้ไขได้ แต่ไม่สามารถแก้ไขเลเวลได้นะ เลเวลไม่สามารถแก้ไขได้ แอดมินต้องเป็นคนแก้ไขได้อย่างเดียว ก็ดูได้ มาดู แล้วก็สามารถเพิ่มการอบรมเองได้ อ่า เห็นไหม เพิ่มของตัวเองเท่านั้น เห็นไหม ก็จะเห็นของตัวเองเท่านั้น user ใครก็จะเห็นของ user เอ่อ user ตัวเองเท่านั้นนะครับ เรามาเพิ่ม สมมติว่าไปอบรมเรื่องนี้มา user สามารถเพิ่มเกินอบรมเองได้ แต่หลักสูตรเนี่ยต้องไปเพิ่มจากแอดมิน เข้าใจนะ แอดมินต้องเป็นคนเพิ่มหลักสูตร ผู้ใช้งานไม่สามารถเพิ่มหลักสูตรเองได้ ถ้าผู้ใช้งานสามารถเพิ่มหลักสูตรเองได้ก็วุ่นวายครับ วุ่นวายน่าดู เสร็จแล้วก็ browse ไฟล์ เลือกไฟล์ สมมติว่าเลือกไฟล์ละ กดบันทึก เห็นไหม ก็อบรมไปสองอย่างแล้ว คราวนี้ไปที่โปรไฟล์ของตัวเองแล้วเปิดดู เห็นไหม ก็จะมีอบรมอันที่หนึ่ง เห็นไหม จบ มีอบรมอันที่สองขึ้นมา เห็นไหม ก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโปรเจกต์ การเก็บการฝึกอบรมของพนักงานนะครับ แอดมินก็สามารถ add ได้ User ก็สามารถ add ของของตัวเองได้นะครับ แบบสมบูรณ์แบบ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ